เงียบ <laughs> อืมอร่อย <laughs> ไม่เอาลูกค้าบอกเอาน้ำมาน้ำมาน้ำลูกค้าแล้ว เอาเหมาหมดเลยได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยเกาให้หน่อย
เกาตัวได้หน่อย <laughs> ตรงไหนตรงนี้เหรอเกาจุด ตรงนี้เอาคันตรงนี้เหรอโอเค เอาเกาจุด วันนี้มีอะไรขายคะแม่ค้า
มีตาเจ๊กับมีเหลียงค่ะ
กินสเต็กกับหมี่เหลือง งั้นเอาสเต็กที่หนึ่งค่ะ
ทำให้แมวหน่อยจ้ะ
อ๋องั้นลูกค้าเหรอคะ เดี๋ยวลูกค้ารอนานหิวแล้วเนี่ย
ยังไม่เต็มปั๊บปิ้งเลย
ต้องใส่ท็อปปิ้งด้วยเหรอ
อันนี้อยู่แหละ
แมวมันรอกินนานแล้วหิวแล้ว เหมียวบอกเร็วๆหน่อยแม่ค้าหิวแล้ว ใส่ผักด้วยเหรอ เสร็จได้ยังแม่ค้าหิวแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ดูลูกค้าดิลูกค้ากินเปล่า
กินไหม
อ่ะป้อนป้อน ป้อนลูกค้าด้วย
นะ อ้าวเหรอ
อืม อร่อย <laughs> ไม่เอาลูกค้าบอกเอาน้ำมาน้ำมาน้ำลูกค้าบอก อร่อยมากเลยไหมคะ ลูกค้ากินน้ำแล้ว
ไม่ใส่กับปิ้งเลย
ใส่ท็อปปิ้งด้วยเหรอ มีอะไรอีกไหมคะ ขายอะไรอีกคะ มีไอศครีมไหมคะ เอาไอศครีมไอศครีม เอาใส่โคนนะ ใส่โคนใส่โคน เอารสช็อกโกแลต
คลิปเหรอคะ ให้เลยให้สวยๆ
โอเค ตีแป้งตีแป้ง อันดับแรกต้องทำอะไรคะ ผสมแป้ง
แรก
ผสมแป้ง
ผสมแป้ง ให้อยู่ในนี้
โอเค ใส่เค้กกันเนี่ยเอาเทใส่หมดเลย เดี๋ยว เอา ตบตบ อืม โอเคแต่งหน้า ตอนนี้เราทำอะไรต่อแต่งหน้าเสร็จแล้ว ครบ โอเค ติ๊กติ๊กติ๊ก
ติ๊กติ๊กติ๊ก
โอเค <laughs> ติ้งสุกแล้วเหรอ
แล้ว
อ๋อเสิร์ฟ ปั๊มอ๋อ เอาปาดปาด โอ้สวยน่ากินมากเลยแม่ค้า เอาหันปาดปาดเอาหนึ่งชิ้นไหมคะเท่าไหร่คะ
5 บาท
5 บาทโอ้ทำไมขายถูกจัง เอาชิ้นหนึ่งเอาเหมาหมดเลยได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยเกาให้หน่อย เกาตัวให้หน่อย
เกาตูดได้หน่อย <laughs> ตรงไหนตรงนี้เหรอเกาตูด ตรงนี้เอาคันตรงนี้เหรอโอเค เอาเกาตูด โอเค คันตูดเหรอ
5 บาทจ้ะ
5 บาท